สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถืออย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ14วิธีกลับรถที่ถูกต้องแบบเบบี้กาบแบบธรรมดากาบแบบ3ครั้ง กราบแบบเบญจางครับระดิศกราบแบบขอตังแม่แม่อะไรเนี่ยกราบแบบโยคะกราบแบบขอหวยจะวันคุนขอให้ถูกหวยสามตัวตรงเลยเด้อกราบแบบถวายบังคมถาวายมังกรโระเจ้าค่ะตอนนี้ ตัใกล้ปลุกเข้ามาประชิดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะกราบแบบสอสอกราบพี่น้องผู้ทานน้ำนะคะผู้บ่นเลือกผมด้วยนะสบายเงินเดือนและทุกคนจะสบายครับกราบแบบมวยไทยกราบแบบหนังจีนข้าร้องสมควรตายข้าร้องสมควรตายข้าร้องสมควรตาย กราบแบบสายย่อกราบแบบหมอแคนกราบแบบน้งเงือกกราบแบบขอชีวิตกาบพี่จะท ผมไม่ได้หนีผมแค่กลับมาตรอนู้นเฉย